บทที่ ยี่สิบหก ในคืนที่มืดมิดร่างของสวีชิงเป็นเหมือนแมวเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและเงียบงัน บางครั้งเขายกมือขึ้นปิดปากเพื่อต่อต้านการไอ สองสามครั้งแรกของกระบวนการนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เมื่อสวีชิงเคลื่อนไหวและควบคุมตัวเองหลายครั้ง ปอดของเขาก็ค่อยๆดูเหมือนจะถูกไฟไหม้ทำให้ใบหน้าเขาซีดลง โชคดีที่มันอยู่ไม่ไกลจากที่พักของเขา และค่ายก็ไม่ใหญ่มากหลังจากนั้นไม่นานสวีชิงก็มองเห็นลานเล็กๆของหัวหน้าเล่ แทนที่จะรีบวิ่งตรงไปเขายืนอยู่ตรงจุดนั้นและหายใจเข้าลึกๆพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จากนั้นจึงลดความเร็วลงและเดินเข้าไปใกล้อย่างสบายๆ เขาผลักประตูไม้ไผ่ของลานพร้อมกับมองไปรอบๆและเดินช้าๆเข้าไปในบ้านน้อย ทันทีที่เขาเข้าไปในบ้านสวีชิงทนไม่ได้อีกต่อไปและพ่นเลือดออกมาเต็มปากทันที ชา เลือดมีสีดำและส่งเสียงกัดกร่อนเมื่อมันตกลงไปที่พื้น หลังจากกระอักเลือดพิษออกมาใบหน้าของสวีชิงก็เปลี่ยนจากซีดก่อนหน้านี้เป็นปกติขึ้นเล็กน้อย เขานั่งลงหายใจหอบหนักขัดสมาธิและเริ่มกำหนดลมหายใจ ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ลืมตาขึ้นและใบหน้าของเขาก็ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ ช่างเป็นพิษอะไรเช่นนี้ สวีชิงบ่นพึมพำ หมอกพิษของอ้วนซานเป็นพิษอย่างมาก แต่ในเวลานั้นหากสวีชิงหลีกเลี่ยงอีกฝ่ายจะวิ่งหนีและตะโกนเรียกความสนใจ ในเวลานั้นการจัดการเรื่องจะซับซ้อนมากขึ้น และแม้ว่าเขาจะทำท่าทางบาดเจ็บที่นี่ ก็อาจเป็นการยากที่จะหลอกลวงอ้วนซาน เนื่องจากอีกฝ่ายตระหนักได้แล้วว่าเขาถูกติดตามแน่นอนว่าเขาต้องวางแผนอย่างมีระเบียบไว้แล้ว เพียงแต่ว่าเขาคำนวณผิดพลาดเพียงอย่างเดียวคือการประเมินความแข็งแกร่งของสวีชิงผิดไป ดังนั้นในช่วงเวลาวิกฤตนั้นสวีชิงเลือกที่จะเชื่อในพลังการฟื้นฟูที่มาจากคริสตัลสีม่วงของเขา ต้านทานการโจมตีของหมอกพิษและรีบพุ่งไป การตัดสินใจอย่างรวดเร็วแล้วฆ่าอีกฝ่ายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เมื่อมองดูตอนนี้เขาเลือกถูกแล้ว คริสตัลสีม่วงมีความสามารถในการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งจากการโจมตีด้วยพิษ ความรู้สึกไอสั่นในปอดของเขาตลอดทางคือพลังในการฟื้นตัว ตามที่คาดไว้พวกคนเก็บกวาดแสวงหามันไม่ง่ายเลยจริงๆ ถ้าฉันไม่เฉียบแหลมพอ และให้เวลาเขาโต้กลับฉันคิดว่าหมาเหลียนคงจะรับมือได้ยากมากเช่นกัน สวีชิงบ่นพึมพำในใจและเริ่มสรุปข้อบกพร่องของตัวเองในภารกิจครั้งนี้ หลังจากนั้นไม่นานสวีชิงก็หายใจเข้าลึกๆและมองลงไปที่กระเป๋าหนังของเขาด้วยแสงแปลกๆในดวงตา เหตุผลที่อ้วนซานอยู่คนเดียวเพราะเขาแอบรู้ว่าทรัพย์สินของหมาเหลียนมีอะไรบ้าง ดังนั้นเขาจึงปล่อยฉันสะกดรอยในทางกลับกันก็แย่งชิงทรัพย์สินของหมาเหลียนไปจากฉัน สวีชิงเปิดกระเป๋าหนังและหยิบสิ่งของทั้งหมดที่เป็นของหมาเหลียนข้างในรวมถึงเหรียญวิญญาณเหล่านั้นและวางไว้ข้างหน้าเขาทีละชิ้น เมื่อมองดูรายการเหล่านี้สวีชิงตรวจสอบพวกมันทั้งหมดอย่างระมัดระวัง ในตอนท้ายเขาตัดรายการอื่นๆออกมองไปที่แผ่นเหล็กขมวดคิ้วและไม่แน่ใจเล็กน้อย ในความเป็นจริงของอาถรรพ์ของหมาเหลียนนั้นธรรมดามาก เมื่อเทียบกับสิ่งของอื่นๆแผ่นเหล็กโลหะนี้สามารถพูดได้เพียงว่าไม่รู้จัก ใช่สิ่งนี้หรือไม่ แต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับมัน เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นวัตถุดิบที่มีค่ามาก สวีชิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดแล้ววางอย่างระมัดระวังและเตรียมหาโอกาสสืบต้นตอของสิ่งนี้ในอนาคต หลังจากนั้นเขาก็หยิบกระเป๋าหนังของอ้วนซานออกมาและตรวจสอบดู ไม่มียาเม็ดสีขาวอยู่ในนั้นแต่มีเหรียญวิญญาณค่อนข้างมากและมีขวดเหยือกมากมายที่ดูเหมือนจะมีพิษ สวีชิงไม่รู้จักศิลปะวิชาแห่งพิษดังนั้นเขาจึงไม่กล้าเปิดมันง่ายๆ ในท้ายที่สุดเขาหยิบอำพันที่เต็มไปด้วยรอยร้าวออกมาและนึกถึงสภาพของอ้วนซานที่ถือมันไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต สิ่งนี้คืออะไร ดูเหมือนว่าชายคนนั้นจะตายก่อนที่เขาจะใช้มัน สวีชิงงงงวยเขารู้สึกว่าเขาขาดความรู้ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นเขาจึงวางมันไว้หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากทำเช่นนี้แล้วเขาก็หลับตาและฝึกฝนต่อไป ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสวีชิงพบว่าหลังจากไปถึงระดับที่สองของการควบแน่นพลังชี่ ดูเหมือนว่าเขาไม่จำเป็นต้องนอนนานเหมือนเมื่อก่อน และเขาสามารถฟื้นฟูพลังงานได้ภายในหนึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนิดหน่อย และเวลาส่วนใหญ่เขาหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝน และเนื่องจากวันนี้เขาไม่ต้องออกไปเฝ้าดูใครอีก เขาจึงฝึกฝนนานขึ้นจนเวลาผ่านไปทั้งวัน และเมื่อตกดึกอีกครั้งสวีชิงดูเหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง และลืมตาขึ้นมองออกไปนอกประตูบ้าน ในขณะที่เขามองดูเสียงของหัวหน้าเล่ก็ดังมาจากที่นั่น ไอ้หนูออกมาที่ลานบ้านสิ เมื่อได้ยินเช่นนี้สวีชิงก็ลุกขึ้นนั่งแล้วเดินออกไปเงียบๆและเห็นหัวหน้าเล่อยู่ในลานบ้าน โต๊ะขนาดใหญ่วางอยู่ในตรงลานมีเนื้อย่างและเครื่องดื่มวางอยู่ มีเก้าอี้หกตัวพร้อมชุดชามและตะเกียบหกชุดหัวหน้าเล่นั่งบนโต๊ะและกวักมือเรียกสวีชิง เมื่อมองไปที่โต๊ะที่มีชามและตะเกียบสวีชิงก็เดาบางอย่างในใจเขาค่อยๆเดินและนั่งข้างหัวหน้าเล่ ช่วงนี้นายคุ้นเคยกับค่ายหรือยัง หัวหน้าเล่มองออกไปนอกลานบ้านและถามสวีชิงอย่างเป็นกันเอง ใกล้จะคุ้นเคยแล้วครับ สวีชิงตอบพลางมองไปที่อาหารบนโต๊ะ บางทีมันอาจจะเป็นทั้งวันของการฝึกฝนหรืออาจจะเป็นกลิ่นหอมเย้ายวนใจของอาหาร ในไม่ช้าท้องของสวีชิงก็เริ่มส่งเสียงคำราม หัวหน้าเล่ด้านข้างหัวเราะเบาๆเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ ไม่ต้องห่วงรอพวกเขาก่อน เป็นสมาชิกของทีมทันเดอร์ใช่ไหมครับ สวีชิงคาดเดาบางอย่างได้แล้วและถามออกไป ชายชราพยักหน้าและกำลังจะพูดแต่ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวและมองออกไปข้างนอก ในเวลาเดียวกันสวีชิงก็รู้สึกได้และกวาดสายตาไป ข้างนอกสนามบนถนนมืดชายร่างใหญ่จู่ๆก็พลันปรากฏตัวขึ้น ระดับความแข็งแกร่งของชายร่างใหญ่คนนี้เหนือกว่าวัวบ้ามาก กล้ามเนื้อของเขาพองตัวและมีรัศมีที่น่ากลัว เขาถือโล่สแตนเลสขนาดใหญ่บนหลังของเขาและถือกระบองที่เทียบได้กับความสูงของสวีชิงไว้ในมือ เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยก้าวที่ยิ่งใหญ่ ทุกย่างก้าวมีเสียงสั่นสะเทือนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงด้านนอกของประตูไม้ไผ่ เมื่อผลักประตูไม้ไผ่เปิดออกร่างอันน่าพิศวงของชายร่างใหญ่ก็ก้าวเข้ามาในลานบ้าน รูปลักษณ์ของเขาทำให้ลานบ้านดูเล็กลงทันใดและแรงบีบบังคับผลักดันออกจากร่างกำยำของเขาแล้วแผ่ขยายออกไปมากขึ้น สวีชิงมีความรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่ทรงพลังในเมืองต้องห้าม และรูม่านตาของเขาก็หดตัวลงเล็กน้อย หัวหน้าครับผมกลับมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าจ๋าจ้า ชายร่างใหญ่หัวเราะลั่นให้หัวหน้าเล่และทำเสียงอู้อี้ เมื่อสายตาของเขาจับจ้องไปที่อาหารบนโต๊ะ ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นเขาถอดโล่ออกแล้วโยนมันทิ้งไปจากนั้นโยนกระบองในมือลงบนพื้นโดยที่สายตาจับจ้องมาที่โต๊ะอาหาร บทที่ ยี่สิบเจ็ด เสียงดังโครมครามสองครั้ง หลังจากทำสิ่งนี้เขาก็นั่งลงโดยตรงและเก้าอี้ก็ส่งเสียงดังเอียดอย่างแสบแก้วหู ราวกับว่าแทบจะไม่สามารถรองรับก้นของเขาได้ แต่ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้มองไปที่สวีชิงราวกับว่าเขาไม่สนใจอะไรมากนัก หัวหน้าเล่ยิ้มและไม่พูดอะไรชายร่างใหญ่จ้องมองที่อาหารโดยไม่ขยับเขยื้อนและรออย่างเงียบๆ สำหรับสวีชิงเขามองไปที่โล่และกระบองบนพื้น จากเสียงในตอนนี้เขาสามารถตัดสินได้ว่าน้ำหนักของสิ่งของทั้งสองนี้น่าจะ เกินน้ำหนักของเขาเองมาก ไม่นานหลังจากนั้นในความเงียบสงัดของลานบ้านร่างสองร่างก็ปรากฏขึ้นบนถนนนอกประตูไม้ไผ่ เป็นชายและหญิง ชายคนนั้นเป็นชายหนุ่มที่มีคันธนูยาวสะพายอยู่บนหลัง รูปร่างของเขาสูงสันทัดแต่มีแผลเป็นรูปกากบาทบนใบหน้าซึ่งดูเหมือนว่าจะถูกใครบางคนบังคับแกะสลัก ทว่าดวงตาของเขาก็เฉียบคมเป็นพิเศษ สำหรับผู้หญิงหน้าตาเธอดูสวยธรรมดาในวัยสามสิบ เพียงแต่ว่าภายใต้แจ็คเก็ตหนังรัดรูปของนาง มันเร่าร้อนรุนแรงมากทุกสัดส่วนเต็มไปด้วยสิ่งล่อใจที่แม่ให้มา ทั้งสองเดินเข้าไปในลานไม้ไผ่ทักทายหัวหน้าทีมเล่และเมื่อพวกเขานั่งบนเก้าอี้ชายหนุ่มคนนั้นก็มองไปที่สวีชิง ราวกับกำลังตรวจสอบเขา ผู้หญิงที่อยู่ถัดมาก็แสดงความอยากรู้อยากเห็นเสียงของเธอออกจะแอ๊บแบ๊วสักหน่อย และเธอก็พูดด้วยรอยยิ้ม หัวหน้าทำไมคุณถึงมีลูกเพิ่มตอนที่เราไม่อยู่กันล่ะ คุณยังฟิตอยู่เสมอใช่ไหมเป็นไปได้ไหมว่าคราวนี้ที่เรียกพวกเรากลับมา เพื่อบอกทุกคนว่าคุณได้เก็บไข่ที่ทิ้งไว้ข้างนอกโดยที่ไม่เคยบอกเรากลับมาที่นี่แล้วใช่ไหม อายุไม่ถูกต้อง ชายร่างกำยำพึมพำ สวีชิงไม่ได้พูดและขยับเท้าซ้ายเล็กน้อยเพื่อให้กริชที่ผูกไว้กับน่องของเขาสามารถดึงออกมาได้อย่างราบรื่นมากขึ้น เขาไม่สบายใจและทั้งสามคนที่มาถึงทำให้เขารู้สึกกดดัน คนเหล่านี้แข็งแกร่งกว่าอ้วนซานเมื่อวานนี้เสียอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งชายที่มีคันธนูอยู่บนหลังคนนั้น ยิ่งทำให้สวีชิงรู้สึกราวกับว่าถูกเข็มปักบนหลังของเขา คนนี้ชื่อผีร้ายระดับฝีมือการฝึกร่างกายระดับที่สาม เกิดมาพร้อมด้วยพลังเหนือเทพ หัวหน้าเล่เพิกเฉยต่อเรื่องตลกของพวกเขา มองไปที่สวีชิงและชี้ไปที่ชายร่างกำยำ คนนี้ลั่วหยาระดับฝีมือการฝึกร่างกายระดับที่สาม ซึ่งมีความสามารถพิเศษเธอสามารถสื่อสารกับสัตว์ดุร้ายได้ อย่างเช่นสุนัขป่าส่วนใหญ่ที่นายเห็นในค่ายนี้นั่นคือสายลับเธอทั้งหมด คนนี้ชื่อไม้กางเขนฝีมือระดับสี่ของการควบแน่นพลังที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว และในระดับเดียวกันไม่มีใครสู้เขาได้ หัวหน้าเล่กล่าวกับสวีชิงทีละคน จากนั้นชี้ไปที่สวีชิงต่อหน้าพวกเขาทั้งสามคน นี่คือเจ้าหนูน้อยระดับฝีมือฝึกร่างกายขั้นที่สอง หลังจากหัวหน้าเล่แนะนำสมาชิกทั้งสามคนในทีมแล้ว ทุกคนก็ดูเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อย สวีชิงนั่งข้างๆก็ตั้งใจฟัง กินก่อนแล้วค่อยคุยกัน หัวหน้าทีมเล่เหลือบมองพวกเขาทั้งสี่ อ้าปากเบาๆหยิบชิ้นเนื้อชิ้นเล็กๆแล้วกินมัน ครั้งนี้ฉันเรียกหาพวกคุณล่วงหน้าเพราะการเก็บเกี่ยวฤดูใบไม้ผลิปีนี้เร็วกว่ากำหนด และเจ้าของค่ายได้ออกภารกิจนอกเหนือจากราคาซื้อเดิมแล้วหากทีมใดที่มีสมุนไพรเกาลัดม้ามากที่สุดจะได้รับยาชิงเฉินเพิ่มเติมอีกสามเม็ดซึ่งมีประสิทธิภาพการชำระล้างสิ่งแปลกปลอมได้มากกว่าไปตัน พื้นที่ที่เราปกปิดไว้อยู่ในเขตหวงห้ามนั้นสามารถดำเนินการเก็บเกี่ยวได้ล่วงหน้า พวกคุณคิดเห็นอย่างไรบ้าง ทันทีที่หัวหน้าทีมเล่พูดทั้งสามคนก็ตาลุกวาวมองหน้ากันแล้วพยักหน้า สวีชิงไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับยาเม็ดชิงเฉินแต่คำพูดของหัวหน้าเล่ทำให้ชัดเจนได้ว่ายานี้มีประสิทธิภาพมากกว่ายาเม็ดสีขาว ในเมื่อพวกคุณเห็นด้วยก็เตรียมตัวให้พร้อมคราวนี้เข้าสู่เขตหวงห้ามเด็กน้อยจะตามไปกับเราด้วย หัวหน้าเล่กล่าวช้าๆ เขาเนี่ยนะ ทั้งสามคนมองไปที่สวีชิง ไม้กางเขนคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อย หัวหน้าวิถีบูที่การฝึกร่างกายระดับสองยังอ่อนแอเกินไป คงไม่สะดวกที่เราจะดูแลเขาจนกระทั่งเสร็จสิ้นภารกิจหรอกนะ ทุกคนมีครั้งแรกเสมอ หัวหน้าเล่กวาดสายตาไปที่ไม้กางเขน จากนั้นมองไปที่สวีชิง ไอ้หนูนายตัดสินใจด้วยตัวเอง ผมทำได้ครับ สวีชิงพยักหน้า เขายังมียาเม็ดสีขาวห้าเม็ดอยู่ในกระเป๋า และเขาไม่ต้องการยาชำระล้างมากนัก แต่เขาเข้าใจว่าการอาศัยอยู่ในค่ายเก็บกวาดนี้ เขาต้องไปพื้นที่หวงห้ามไม่ช้าก็เร็ว และนั่นคือกรณี ด้วยทีมที่มีประสบการณ์เขาสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม้กางเขนเงียบและหยุดพูด พวกนายหลังจากกินข้าวแล้วควรออกไปเตรียมการ เจอกันที่นี่พรุ่งนี้เช้าแล้วเราจะออกเดินทางกัน หัวหน้าทีมเล่พูดลุกขึ้นและเดินกลับเข้าไปในบ้าน สวีชิงยังหยิบเนื้อชิ้นใหญ่หลังจากกลืนมันเข้าไปเขาก็เหลือบมองทั้งสามคนแล้วเดินกลับไปที่ห้องอย่างรวดเร็ว เขาไม่ต้องการอยู่ที่นั่นสวีชิงมีความรู้สึกระแวดระวังต่อคนแปลกหน้าอยู่เสมอ ไม่มีอะไรจะพูดตลอดทั้งคืนสวีชิงไม่มีการเตรียมตัวมากนัก เพราะนิสัยของเขาเขาอยู่ในระดับที่สามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว ดังนั้นในตอนเช้าตรู่ของวันถัดไป ภายใต้การนำของหัวหน้าทีมเล่ กลุ่มของพวกเขาห้าคนก็เดินผ่านค่าย ในเวลานี้ท้องฟ้าสีครามสดใสและดวงอาทิตย์ส่องแสงเป็นประกาย มีนกอินทรีตัวหนึ่งโฉบไปรอบๆแคมป์กลางอากาศราวกับว่ามันกำลังจ้องมองพวกเขา และร่างของพวกมันก็ดึงดูดความสนใจของพวกนักเก็บกวาดที่อยู่รอบๆ ดูเหมือนว่าเพราะร่างกายที่ใหญ่โตผิดปกติของผีร้ายและรูปร่างที่สง่างามของลั่วหยา แม้แต่ขบวนรถม้าที่มาและพักที่นี่เมื่อสองสามวันก่อน บางคนก็ยังมองพวกเขา ที่ขบวนรถมีคนเก็บกวาดจำนวนมากขึ้นและพวกเขาแทบจะไม่เข้าแถวเลยราวกับว่าพวกเขากำลังรออะไรอยู่ เมื่อวานนี้สวีชิงไม่ได้ออกมาข้างนอกทั้งวันดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ลั่วหยายิ้มเมื่อดวงตาของนางกวาดไปรอบๆพลางกล่าวว่า เมื่อคืนนี้ฉันได้ยินคนพูดว่าขบวนรถนี้มาจากโลกสีม่วง และมีหมออยู่ในนั้นซึ่งดูเหมือนจะเชี่ยวชาญมาก เมื่อวานเขารักษาอาการบาดเจ็บที่ขาของหมาจิ้งจอกง่อย คนจำนวนมากจึงเข้าแถวเพื่อดูอาการบาดเจ็บ หมอนี่ต้องทำเงินได้เยอะแน่ ผีร้ายพึมพำอย่างอิจฉาเมื่อเขาได้ยิน สวีชิงก็รู้สึกเช่นกันเขาจ้องมองจากระยะไกลและในขณะที่เขามองไปอีกทางดวงตาของเขาก็หรี่ลงเล็กน้อย ไม่ใช่แค่เขาผีร้ายและลั่วหยาก็มีสายตาที่เฉียบคมมีเพียงไม้กางเขนและหัวหน้าเล่เท่านั้นที่มองตามปกติ แต่ถ้าสังเกตให้ดีๆก็จะเห็นความเยือกเย็นในดวงตาของพวกเขา เพราะข้างหน้ากลุ่มของพวกเขามีอีกทีมซึ่งกำลังรวบรวมสมาชิกอยู่ที่นั่น มีประมาณเจ็ดหรือแปดคนในทีมนี้มีชายและหญิงแต่ละคนมีลักษณะที่ดุร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชายชราผู้นำอย่างหัวหน้าทีมเล่ เขาถูกห้อมล้อมด้วยทุกคน ด้วยผมที่ยุ่งเหยิงและดวงตาที่กระหายเลือด เขากำลังนั่งอยู่บนซากหมาป่ากำลังกินขาของหมาป่าดิบๆแล้วพูดถ้อยคำเย็นชา ไปหาไอ้สารเลวสองคนมาเหลียนกับอ้วนซานมาให้ฉัน แม่งมันหายหัวไปไหนกันพวกมันกล้าดีอย่างไรที่มาสายกว่าเวลาออกเดินทาง พวกมันเหนื่อยกับการทำมาหากินของพวกมันแล้วหรือ นี่คือหน่วยเงาโลหิต ชายชราที่กินเนื้อดิบเห็นได้ชัดว่าเป็นหัวหน้าหน่วยเงาโลหิต ความผันผวนของพลังจิตในร่างกายของเขาถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไม่แยแส เมื่อสวีชิงที่ได้ยินคำพูดของเขาจึงหรี่ตาลงเล็กน้อยเพื่อปกปิดความปกติในดวงตาของเขา เมื่อลั่วหยาเห็นเนื้อในมือของชายชราหัวหน้าหน่วยเงาโลหิต และศพสุนัขที่อยู่ข้างใต้ดวงตาของนางก็เต็มไปด้วยความโกรธและเจตนาฆ่าที่รุนแรง นั่นมันคือสุนัขของเธอ ในเวลาเดียวกันทีมเงาโลหิตก็เห็นทีมทันเดอร์และพรรคพวกชายชราที่นั่งอยู่บนซากสุนัขก็หัวเราะพลางเลียลิ้นของเขามาที่ลั่วหยา แม่นางสุนัขที่ท่านเลี้ยงช่างมีเนื้อคุณภาพดียิ่ง ฉันไม่อยากรู้ว่าเนื้อบนตัวของท่านจะมีรสชาติยังไงบ้างนะ ฮ่าฮ่าฮ่า บทที่ ยี่สิบแปด เมื่อเผชิญกับความท้าทายของเงาโลหิต เจตนาฆ่าในสายตาของลั่วหยาก็ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นจากนั้นเธอก็มองไปที่หัวหน้าเล่ การแสดงออกของหัวหน้าเล่เหมือนปกติ และเขาพูดขึ้นอย่างใจเย็น เอาเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นไม้กางเขนก็หยิบธนูขึ้นมาโดยไม่พูดอะไร ขึ้นสายและยิงธนูขึ้นไปในอากาศ มันเร็วมากจนเกิดเสียงที่แหลมคม และลูกธนูก็พุ่งทะลุนกอินทรีที่บิน วนไปในอากาศทันทีเลือดพุ่งออกมาและนกอินทรีก็ร้องอย่างเจ็บปวดตกลงมา โครมครามมันตกลงมาบนพื้นระหว่างทั้งสองกลุ่ม ในเวลาเดียวกันร่างของใครบางคนในทีมเงาโลหิตก็สั่นสะท้านอย่างมาก และเขาก็กระอักเลือดออกมาเต็มปาก สีหน้าของเขาซีดลงทันที นั่นคือนกอินทรีของเขาไม่เหมือนกับสุนัขที่ลั่วหยาเลี้ยงไว้ เพราะเขาได้รวมพลังจิตของเขาเข้ากับนกอินทรีตัวนี้เพื่อควบคุมมัน ดังนั้นเนื่องจากผลของปฏิกิริยาย้อนกลับ เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนคนอื่นๆในทีมเงาโลหิตก็ส่งเจตนาฆ่าที่รุนแรงออกไปทันที แต่พวกเขาถูกหยุดโดยหัวหน้าทีมเงาโลหิต เขาค่อยๆลุกขึ้นจากซากศพของสุนัข และจ้องมองที่หัวหน้าเล่แทนที่จะมองไปที่ลั่วหยา หัวหน้าเล่ก็มองเขาอย่างเย็นชาเช่นกัน ทั้งสองจ้องตากันเป็นเวลานานก่อนที่ทั้งคู่จะพ่นลมเย็นออกมา ไปกันเถอะ หัวหน้าเล่พูดอย่างใจเย็นและเดินต่อไปข้างหน้าลั่วหยา และคนอื่นๆก็เดินตามไปข้างหลังเขาสวีชิงก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เขารู้สึกถึงความเป็นปรปักษ์ที่ยิ่งใหญ่ระหว่างทั้งสองทีม จึงหันกลับไปมองคนเหล่านั้นจากทีมเงาโลหิต เขาสามารถบอกได้ว่าพวกนั้นกำลังรอหมาเหลียน และอ้วนซานแต่ก็น่าเสียดายที่พวกเขาทั้งสองจะไม่ปรากฏตัวอีก สวีชิงถอนสายตาของเขาอย่างเงียบๆและติดตามหัวหน้าเล่และคนอื่นๆก็ค่อยๆออกจากที่ตั้งแคมป์ เขตต้องห้ามดูเหมือนจะไม่ห่างไกลจากจุดตั้งแคมป์ แต่ก็ยังค่อนข้างไกลที่จะเดินไปที่นั่น จากนั้นกลุ่มก็เดินไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเห็นป่าทึบสีดำสนิทจากระยะไกล จากภายนอกป่าเขตต้องห้ามที่ทอดยาวนี้ดูเหมือนจะทอดยาวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และไม่รู้ว่าครอบคลุมพื้นที่กว้างแค่ไหน ตอนนี้เป็นเวลาสายแล้วและแดดก็แรงมาก อย่างไรก็ตามป่าในเขตต้องห้ามดูเหมือนจะเป็นโลกที่แตกต่างเมื่อเทียบกับโลกภายนอก พวกเขาสามารถมองเห็นพายุที่รวมตัวกันบนท้องฟ้าเหนือเขตป่า สายฟ้าจำนวนมากที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั้นสว่างไสวเป็นพิเศษ ทำให้เขตต้องห้ามทั้งหมดดูลึกลับและอันตรายมากด้วยความรู้สึกเช่นนี้ ในขณะที่สวีชิงสังเกตทุกอย่างและติดตามกลุ่มอย่างเงียบๆระหว่างทางไม่มีใครในทีมทันเดอร์พูดอะไรสักคำ อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาเข้าใกล้เขตต้องห้ามมากขึ้นเรื่อยๆสวีชิงก็สังเกตเห็นอย่างรวดเร็วว่ากล้ามเนื้อของทุกคนค่อยๆเกร็งขึ้น สิ่งนี้ดำเนินต่อไปจนกระทั่งความรู้สึกว่าได้ก้าวเข้าสู่โลกที่หนาวเย็นปรากฏขึ้นบนร่างกายของสวีชิง และความอบอุ่นในร่างกายของเขาก็หายไปทันที เขาได้เข้าสู่เขตต้องห้ามแล้ว มันให้ความรู้สึกราวกับว่าฉากทั้งหมดที่เขาเห็นในโลกปกติได้ถูกลบออกไปทันที ความเย็นเสียดแทงกระดูกที่คุ้นเคยปลุกความทรงจำของเขาที่เคยอยู่ในซากปรักหักพังของเมืองที่ถูกทิ้งร้างและอยู่ภายใต้สายฝนสีเลือดนั่น ดังนั้นเขาจึงหายใจเข้าลึกๆและระมัดระวังอย่างมากเขาจับแท่งเหล็กแน่นโดยสัญชาตญาณเหมือนกับที่เขาเคยทำในซากปรักหักพังก่อนหน้านี้ สิ่งที่แตกต่างกันคือมีกำแพงที่พังทลายและขอบถนนที่ตัดขาดในเมือง แต่ที่นี่ มีต้นไม้บิดงออย่างรุนแรงจนดูเหมือนผีร้าย และที่พื้นก็มีโคลนที่เฉอะแฉะจนดูเหมือนมาจากนรก นอกจากนี้กิ่งก้านและใบของต้นไม้ยังแผ่ขยายออกไปเหมือนกรงเล็บและฟันที่ปกคลุมท้องฟ้า อย่างไรก็ตามสมาชิกของทีมทันเดอร์ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับสถานที่นี้เป็นอย่างดี พวกเขาแบกอาวุธไว้บนหลังและเส้นทางที่พวกเขาไปนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นเส้นทางที่พวกเขามักจะไป โดยแต่ละก้าวเดินอย่างพิถีพิถันมาก บางแห่งดูธรรมดาแต่ต้องกระโดดผ่านไป มีที่ที่ดูเหมือนอันตรายแต่ก็แค่เดินผ่านไป นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่พวกเขาอ้อมไปโดยไม่มีเหตุผล สิ่งนี้ดำเนินต่อไปและพวกเขาหลีกเลี่ยงอันตรายทั้งหมดระหว่างทาง สวีชิงเดินตามหลังพวกเขาและให้ความสนใจเพื่อจดจำรายละเอียดทั้งหมด อย่างไรก็ตามเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลกประหลาดเช่นกัน หัวหน้าเล่ไม่ได้เป็นผู้นำตลอดการเดินทาง บางครั้งก็เป็นผีร้ายและบางครั้งก็เป็นลั่วหยา พวกเขาหมุนเวียนกัน แม้ว่าพวกเขาจะไม่เดินหน้าอย่างรวดเร็ว แต่นอกจากได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ดุร้ายในระยะไกลแล้ว มันก็ค่อนข้างปลอดภัย มีแมลงมีพิษอยู่บ้างแต่พวกมันไม่ได้เข้าใกล้หลังจากที่ลั่วหยาจุดธูปแล้ว หลังจากที่พวกเขาเดินไปประมาณสองชั่วโมงโดยไม่พูดอะไรสักคำ ในที่สุดพวกเขาก็หยุดอยู่ข้างสถานที่ที่เต็มไปด้วยโคลนและถอนหายใจด้วยความโล่งอก สวีชิงสังเกตว่าลั่วหยาได้นำผงยาออกมาและโปรยลงในโคลน ในไม่ช้าแมลงพิษที่ไม่เป็นมิตรจำนวนมากก็ออกมา อย่างไรก็ตามลั่วหยายังคงแสดงสีหน้าปกติในขณะที่เธอเหวี่ยงมือโปรยผงชนิดอื่นออกไป หลังจากนั้นแมลงมีพิษก็กระจายออกไปอย่างรวดเร็วอย่างกระสับกระส่าย และจุดที่เป็นโคลนก็สงบลง หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้ว ทุกคนก็นั่งลงและตักโคลนขึ้นมาด้วยความคุ้นเคย แล้วทาปกคลุมไปทั่วร่างกายของพวกเขา จำรายละเอียดระหว่างทางมาที่นี่ได้ไหม หัวหน้าเล่แสดงท่าทางทาโคลนให้สวีชิงดูและสวีชิงก็ทำเช่นเดียวกัน สวีชิงพยักหน้าและทาโคลนโดยไม่ลังเลในเวลาเดียวกันสายตาของเขากวาดมองผ่านลั่วหยาเขารู้สึกว่าเธอดูเหมือนจะรู้เกี่ยวกับเทคนิคพิษเป็นพิเศษ เหตุผลที่เรากระโดดข้ามสถานที่บางแห่งก็เพราะใบไม้ที่ดูเหมือนจะย่อยสลายได้แต่ยังคงสภาพสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่าไม่มีสัตว์เดินผ่านพวกมัน และมีปัจจัยที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่บ้าง พื้นที่ที่เราเลือกไปเป็นเพราะมีอุจจาระของสัตว์อยู่บนพื้น สิ่งมีชีวิตจะเลือกพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการขับถ่ายโดยสัญชาตญาณ ดังนั้นจึงหมายความว่าไม่มีอันตรายมากเกินไป หรือหนองน้ำโคลนดูดที่จะกลืนกินมนุษย์ สำหรับพื้นที่ที่เราอ้อมไปมันเป็นเพราะจมูกของผีร้ายจมูกของเขาแหลมคมและสามารถได้กลิ่นของสัตว์กลายพันธุ์ที่อันตรายบางชนิด นายจะได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างในการเดินทางครั้งนี้ ดังนั้นจงพยายามจดจำสิ่งนี้ให้มากที่สุด เมื่อได้ยินเช่นนี้สวีชิงมองไปที่ผีร้ายและอีกฝ่ายก็หันหน้ามาและแยกฟันของเขาเพื่อยิ้มให้สวีชิง สำหรับโคลนนี้เป็นที่ที่ทีมของเราค้นพบเมื่อหลายปีก่อน มันประกอบด้วยผิวหนังของจิ้งจกกลางคืน ไม่เพียงแต่เราจะสามารถปกปิดกลิ่นของเราได้หลังจากทาทั่วร่างกายแล้ว แต่ยังทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆหวาดกลัวในระดับหนึ่งด้วย สถานที่ที่เราจะไปนั้นอยู่ไกลออกไป ทางเหนือคือหนองน้ำมังกรพิษภูมิประเทศต่างๆในป่าต้องห้ามถูกแยกออกเป็นหลายพื้นที่โดยพวกนักแสวงหา หนองน้ำมังกรพิษก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่คราวนี้เราจะไม่ไปที่นั่นแล้ว ขณะที่หัวหน้าเล่พูดทั้งหมดนี้เขาก็เอาโคลนมาคลุมทั้งตัวแล้ว